โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผม BALANCE นะครับผมวันนี้จะมาทำกิจกรรมร้านค้าโมโคนะครับผมไอวอลโลหิตอาฆาตนะครับของใหม่ไอวอลพลังโลหิตนะครับผมระยะเวลานะสิบสามพฤษภาถึงยี่สิบเอ็ดพฤษภานะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม มา มาดูหน้าต่างกิจกรรมกันก็อันแรกก็จะเป็นไอวอลนะครับรางวัลใหญ่เป็นไอวอลนะครับ แล้วก็ของรางวัลเล็กเนี่ยจะเป็นแบบอันนี้เป็นโปรไฟล์ใช่ไหมอันนี้เป็นกระทะ อันนี้เป็นกระเป๋า ล่มอ๋อน่าจะเอานี้แล้วกันกับ ไอวอลนะครับเลือกได้หนึ่งอันนะเลือกไอเทมที่ต้องการนะครับย้ำว่าที่เราต้องการนะทุกคน อืมไอวอลนี่สวยจัง สวยไหมคนดู ไอไอแต่ว่าไอวอลนี่ผมว่ามันกวนดีว่ะ ผมอยากได้หลายอันจังเลย ผมอยากได้อยากได้สามไอวอลเลยว่ะมันกี่เพชรวะแต่ไอวอลนี่ก็อยากเก็บไว้ด้วยไง เดี๋ยวอันแรกเราเอานี่แหละ เอาไอวอลนี่แหละเอาไอวอลที่เข้ามาใหม่นี่แหละตัดไปแล้วเราก็เลือกโปรไฟล์นี่แหละ ยืนยันเมื่อยืนยันแล้วไม่สามารถเปลี่ยนของรางวัลได้ปะมันจะหมดกี่เพชรต่ออันนะ มันจะหมดกี่เพชรต่ออันนะครับมาดูกันก็เก้า เดี๋ยวผมคำนวณราคาให้แป๊บหนึ่ง เก้าบวก สิบเก้าบวก สามเก้าบวก เจ็ดเก้าบวก หนึ่งสี่เก้าบวกสามเก้าเก้าก็หกเก้าสี่เพชรนะครับหกเก้าสี่เพชรนะทุกคนที่แบบหมดแต่ละครั้งอ่ะ เก้า สิบเก้า สามเก้า เจ็ดเก้า เว้ย เจ็ดเก้าผมได้ไอซอวอ เว้ย เอาเลยดีไหมเนี่ยเจ็ดเก้าได้ไอซอวอเลย <laughs> เฮ้ย เจ็ดเก้า ไม่เป็นไรเราหกร้อยกว่าเพชรเองร้อยสี่เก้านะคนดูโอ้อุตส่าห์ดวงดีว่ะคนดูเนาะอุตส่าห์ดวงดี สามเก้าโอ้โหสามโปรไฟล์เนี่ยสามร้อยเก้าเก้าเพชร แล้วเราก็สำเร็จใช่ไหมเอามันไม่สามารถเลือกเลือกใหม่ได้หรอโอ้ เพื่ออะไรวะ มันเลือกใหม่ไม่ได้หรอผมนึกว่าทำหมดแล้วมันได้เลือกใหม่ได้ด้วยเว้ยจะเอาไอวอนอื่นด้วยอ่ะ เอ้า <laughs> เสียค่าโง่เลย <laughs> เสียค่าโง่เลย ไม่ดูคลิปคนอื่นสุ่มมาก่อนว่าคนดูผมไม่รู้นะเนี่ย ไม่งั้นผมไม่สุ่มต่อหรอก นี่นะเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูว่าไอวอลแบบมันเป็นยังไงนะครับ เสียค่าโง่เลย <coughs> ผมไม่รู้เว้ย ไม่รู้ว่าแบบมันมันสุ่มต่อไม่ได้ผมนึกว่าแบบเสร็จ อันนี้แล้วเราก็สามารถแบบเลือกอันอื่นได้ด้วยอะไรแบบนี้อ่ะคนดูอันนี้ระเบิดนี่หว่าไอวอลอยู่ไหนปะ ผมคิดว่าแบบเราเลือกเสร็จอ่ะเราจะสามารถเลือกใหม่ได้เว้ยเวลา จบแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูไอวอลกัน นี่นะไอวอล มีเอฟเฟกต์ประมาณนี้นะคนดูอันนี้คือภาพผมตั้งแบบภาพขั้นสูงนะ นี่เลย ก็บังไม่บังนะไม่บังอันนี้เราเท่าไหร่นะ ผมว่านะสำหรับผมนะ มาดิ มาดิ มาดิมาดิ มาดิเฮ้ยมาดิ เลือดสิบมาดิ มาดิ เลือดสิบมาดิ มาดิ มาดิ เฮ้ยมาดิ ก็ประมาณนี้นะทุกคนผมว่าก็ ก็ไม่แพงนะหมดหกเก้าสี่เพชรใช่ไหมประมาณนั้นนะคนดู ก็อย่าลืมนะว่าถ้าสุ่มเสร็จอะไม่สามารถไปสุ่มอันอื่นได้นะครับทุกคนนะเสร็จก็คือเสร็จนะ โอ้อุตส่าห์ได้ดวงดีก็ไปสุ่มต่อ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ใช่ไหมคนดู ขอดูกิจกรรมใหม่ก่อนมีอะไรเข้ามาไหมเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย ผมดันงาน สี่ วี สี่ อย่างเดียวเลยนะทุกคนใครสนใจสามารถทักเพจด้าน อ่า description ด้านล่างมาได้เลยนะทุกคนผมรับดันอยู่นะ ยังรับดันอยู่โอเคน่าจะมีเท่านี้นะครับทุกคนกิจกรรมเนาะ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วบ๊ายบาย